การปัดโจทย์ Revision ที่ 10 หน้าที่ 36 แถว B ข้อที่ 1 มองโจทย์เพิ่ม 5 มองโจทย์เพิ่ม 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 8 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 1 มองโจทย์เพิ่ม 2 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 2 คือ 3 ปัดลงพร้อมกัน เซต0ตอบ 1 6 ข้อที่ 2 มองโจทย์เพิ่ม 3 มองโจทย์เพิ่ม 5 มองโจทย์เพิ่ม 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 6 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 เซต0ตอบ 2 2 ข้อที่ 3 มองโจทย์เพิ่ม 2 มองโจทย์เพิ่ม 4 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 4 คือ 1 ปัดลงพร้อมกัน มองโจทย์เพิ่ม 7 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 7 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 1 เซต0ตอบ 1 4 ข้อที่ 4 มองโจทย์เพิ่ม 5 มองโจทย์เพิ่ม 4 มองโจทย์ลด 4 มองโจทย์เพิ่ม 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 9 ออกและอย่าลืมใส่ 10 เซต0ตอบ 1 4 ข้อที่ 5 มองโจทย์เพิ่ม 5 มองโจทย์เพิ่ม 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 6 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 3 มองโจทย์เพิ่ม 5 เซต0ตอบ 1 9 ข้อที่ 6 มองโจทย์เพิ่ม 1 มองโจทย์เพิ่ม 1 มองโจทย์เพิ่ม 6 มองโจทย์เพิ่ม 4 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 เซต0ตอบ 1 2 ข้อที่ 7 มองโจทย์เพิ่ม 6 มองโจทย์เพิ่ม 7 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 7 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์ลด 3 มองโจทย์เพิ่ม 8 เซต0ตอบ 1 8 ข้อที่ 8 มองโจทย์เพิ่ม 6 มองโจทย์เพิ่ม 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 6 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 7 เซต0ตอบ 2 8 ข้อที่ 9 มองโจทย์เพิ่ม 3 มองโจทย์เพิ่ม 2 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 2 คือ 3 ปัดลงพร้อมกัน มองโจทย์เพิ่ม 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 9 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 3 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 3 คือ 2 ปัดลงพร้อมกัน เซต0ตอบ 1 7 ข้อที่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 4 มองโจทย์เพิ่ม 2 ข้างล่างไม่พอมองไปข้างบน หุ้นส่วนของ 2 คือ 3 ปัดลงพร้อมกัน มองโจทย์เพิ่ม 7 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 7 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 7 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 เซต0ตอบ 2 0 ข้อที่ 11 มองโจทย์เพิ่ม 5 มองโจทย์เพิ่ม 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 8 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 1 เซต0ตอบ 2 2 ข้อที่ 12 มองโจทย์เพิ่ม 7 มองโจทย์เพิ่ม 6 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หักครอบครัวของ 6 ออกและอย่าลืมใส่ 10 มองโจทย์ลด 3 มองโจทย์เพิ่ม 1 เซต0ตอบ 1 1